40 ข้างนอกก็
40 บาท กี่บาทอ่ะ10 บาทเองเหรอเฮ้ยถูกอ่ะเนี่ย
อร่อย
อ่า อ่านี่เอาอะไร
เอาไหม เอาป่ะอ้าวเอาอาหารมาดู เอา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาบุกโรงเป็ดบางซ้ายอยุธยากันนะคะ เราก็จะมาเดินดูของ วันนี้แม่เราตั้งใจจะมาเอากาน้ำร้อนนะคะ
เข้าได้เหรอ
ซึ่งในโรงเป็ดนี้นะคะ
ดูนะลูก
เป็นสินค้าประมูล แล้วก็สินค้ามือสองเนาะตามสภาพนะคะ ของก็จะมีตั้งแต่ของกินของใช้เสื้อผ้า โต๊ะเก้าอี้โซฟา มีแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ
ใหญ่ข้าวเออเท่าไหร่
10 บาท
เท่าไหร่
40 บาท
40 บาท หมดอายุเมื่อไหร่
หนูอยากเอาอ่ะ
เดือน 5 2024
อะไรยี่สิกัน
อะไรนะคะ
เปลี่ยนหน้าได้ด้วย
อืม Perfect Whip กี่บาทอ่ะ10 บาทเองเหรอเฮ้ยถูกนะเนี่ย
หมดอายุอาทิตย์เดือนนี้
ทีมเอาเปล่า มาอยู่เดือนนี้เหรออ๋ออันนี้หมดอายุไวไป
เอาเวลาขึ้นมือเปล่า
ฮาริสฮาริสน่ะนั่นน่ะ หนูเคยมีแล้วไม่ใช่เหรอ รถที่เป็นวิ่งวิ่งอ่ะ อันนี้รถไฟโทมัสหรือเปล่าคะผลิต ใช่ไหม
พาสเตอร์เหรอ
มีรุ่นบ้านเราเปล่า
หมด ไม่หมดดูเวลา
มีเบ็ดตกปลาด้วย เออเบ็ดตกปลา150 บาท เหมือนของตาชัยไหม
ไปไว้เงินกว่า
เฮ้ยชาร์จหน่อย
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ราคาถูก ก็จะเป็นพวกของที่มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะคะ บุบนิดหน่อยหรือว่าเป็นรอย ราคาก็จะเซลล์
เท่าไหร่นะ
เราได้เครื่องดูดฝุ่นมานะคะ
ทั้งเซตเหรอ โอ้โห
จาก 590 กว่าบาทนะคะ
ตัวโยกไหมไม่เอา
เหลือ 290 บาท ที่นี่มีบริการลองให้ด้วยว่าใช้ได้หรือเปล่า
มีแทมโบลีนเด้งๆด้วย
ติดหรือเปล่า ก่อนที่เราจะซื้อนะคะ
ทำไมไม่ไปเปิดครับ มีราคาของมัน ถุงกิโล 790
เราสามารถเอาสินค้าที่เราอยากลองไปแจ้งพนักงานได้เลยนะคะ ว่าเราอยากลองสินค้าตัวเนี้ยให้เขาแกะและลองให้นะคะ เราจะไม่สามารถแกะและลองเองได้นะคะ
ไม่แล้ว
ที่เรามาลองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นเนาะ ยังใช้งานได้ดีอยู่เลย แล้วก็ดูดแรงมาก แค่มีตำหนิเป็นรอยถลอกนิดหน่อยเองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 290 บาท จาก 500 กว่าบาท
จริงเปล่า
อยู่กันนะพลอยอันนี้ก็ได้
อยู่กับน้าหน้าพลอยเดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยวแตกหมดลูก
We wish you a Merry Christmas มีหมาล่าด้วยพริกจีนปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ pepper American 49 บาทจริงเหรอ
มีนี้ด้วย
โคชูจัง <laughs> ชื่อด้วย มีลิงอยู่ มีลิงอยู่ น้ำส้ม
ในโรงเป็ดนะคะ จะมีของกินของใช้เสื้อผ้าเยอะมาก
ของเล่น
พวกโซนของกินของใช้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ใกล้หมดอายุแล้ว เหลืออีก 5 เดือน 1 เดือน 2 เดือน ก็ดูวันหมดอายุก่อนจับจ่ายซื้อของด้วยนะคะ
ไม่เอา อันนี้ต้องจ่ายตังค์ก่อนแป๊บหนึ่งรอจ่ายตังค์แป๊บหนึ่ง
กินได้
มาคีบติมได้
จ้ะ ชนยัง
เดี๋ยวก็
อืม ฝังเข้าเลย ฝังอ่ะ มา จะทำงานไหมเนี่ย อืม
มา
นาฬิกา
ไหน
อืม
ไม่เลย
นู่นน่ะ
ไหน
ดูงานข้างนอก
กินข้าวเร็วกินข้าวเร็ว
อืมเดี๋ยว
ไอติมอร่อยไหมครับ
อะไร อร่อย
ครับผม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม ไป หนึ่งระวังเต็มตัวไปวิ่ง แดดร้อน
ขับรถตาม Google Map มานะคะ ก็จะเจอร้าน Michelin Guide 2022 นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกป้าปุ๊กนะคะ ราคาถ้วยละ 15 บาท รสชาติส่วนตัวสำหรับเราเราว่ากลางๆนะคะ
ไม่ใช่น้ำแดงครับ กระเจี๊ยบ เอาไหมลองชิมไหม
ใครผ่านมาแถวโรงเป็ดบางซ้ายนะคะ
เอาของนาน่าพลอยก็ได้อะ
ก็แวะมาชิมกันได้เลย
ยายจับให้ยายจับให้เอาลงมาใกล้ๆเอาลงมาใกล้ๆดูดน้อยๆก่อนอร่อยไหม
น้ำแหละ
กินได้ไหม
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำกระเจี๊ยบถ้ากินไม่ได้เดี๋ยวยายเอาน้ำเปล่าให้
กินได้
กินได้ก็ดูด
กินไม่ได้
ไม่ได้ก็วาง ลองสีเหลืองไหม ลองอันนี้ไหม
ที่อยากเป็นอะไร
อันนี้มันคือเก๊กฮวย
อืม
เหมือนกล้วยอ่ะ
เออ
ถ่ายแล้ว
กินนี่ไปเดี๋ยวน้ำเปล่าให้ โอ้ของฮาริสน่ากินจังเลย
โปยำใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอันนี้โปธรรมดาให้แม่
น่ากินจังเลย เอาวางนู้นก่อนวางก่อนเดี๋ยวยาย
มันมีธรรมดาอย่างบะหมี่นะ
เดี๋ยว
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาช้อนมาป้อนน้องก่อน ใช่ค่ะ
ถ่ายนี้ถ่ายนี้
เส้นหมี่หมูแห้งไม่ลูกชิ้นเนี่ย อะไรนะคืออะไร น้ำตกหรือ
ใช่ใช่ ไม่กินกินที่อื่นเหรอ กินที่อื่น
โอ้ยหลานยายเก่งจังเลย ฮะ อะไรลูก
สตรอเบอรี่กับอม
อ๋อสตรอเบอรี่กับร่ม
เราก็แวะกินข้าวกันอีกรอบนะคะ
ขอบคุณครับ
เราแวะเป็นร้านหอยทอดยายชิดนะคะ
นานะลงไปเอามะตูมครับฮาริต้องอยู่กับนาน่าพลอย
ส่วนตัวเราว่าหอยทอดยายชิดอร่อยนะคะ หอยกับไข่จะเป็นร่วนๆ ไม่ได้เกาะกันเป็นก้อนๆเหนียวๆนะคะ
จะดูเหรอ ดูรถไหมรถไปรถมาไหม
ส่วนบรรยากาศในร้านนะคะ สามารถนั่งดูรถไฟได้เลย รถไฟจะวิ่งผ่านเรื่อยๆ ชั้น2ก็จะมีแอร์เย็นสบายไม่ร้อนค่ะ
ไป หอยทอดยายชีส มาแล้วมาเสิร์ฟเหรอครับ ขอบคุณครับ ของหนูอันนี้ใช่ไหมเนี่ย หนูต้องไปเอาหลอดมาด้วยนะ นี่เดี๋ยวนะ
ได้
เหมือนกันหมดใช่ไหม แค่ธรรมดาเหรอ
สีขาวธรรมดาสีฟ้าสีแดง
ค่ะขอบคุณค่ะ น่ากินนะเนี่ย
ใช่ ใช่ไม่มีลูกไม่มีอุ้ยยายทำหกเลยร้อนเลย เอาไหม เอาป่ะเอาอาหารมาดิ เอา อ๋อมันไม่ใช่หอยไอ้นี่ว่ะ
มันเป็นหอย
หอยแม่ มาจากบ้านเราป่ะ ใช่ไหม
บอกแล้วไงมา